ความฝันเนี่ย ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าคือความฝันสิ่งที่คุณน่ะจะต้องทำมันเนี่ย ก็คือเดินตามมันเดินตามฝันมัน แล้วคุณต้องทำมันด้วยมันถึงจะเป็นจริงครับไม่งั้นถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่งก่อน มันก็ไม่ถึง10ไม่งั้นไม่ถึงหรอกครับไม่ถึงฝันแน่นอน
จะทำรถทรงพี่แบบนี้ ตอนนี้สามารถทำได้ยากง่ายยังไงบ้าง
มันจะยากตรงที่หาพวกชุดแต่งมากกว่าเพราะตอนนี้ผมว่าชุดแต่ง ซีเวสหาได้น้อยมากนะครับถ้าในไทยนะครับหาได้น้อยถามว่ายากไหมถ้าใจเราไปแล้วไม่มีอะไรยากหรอกครับ R34 เนี่ยเป็นรถที่บางคนบอกว่าปั่นกระแส จริงๆผมดูไม่ใช่นะครับมันเป็นทั่วโลกราคาเนี่ยมันขึ้นแต่มันขึ้นทั่วโลก
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรอกครับบางคนเขาก็พูดกันว่าเอ้ยปั่นกระแสกันหรือเปล่าทำไมขึ้นขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย R34 เนี่ยเป็นรถที่ มีความนิยมทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะที่อเมริกาตอนนี้เขาสามารถเหมือนกับ กว้านซื้อเข้าได้แล้ว อะไรต่างๆที่ญี่ปุ่นก็เลยเริ่มแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถามว่าชอบไหมลดราคาขึ้นผมไม่ชอบนะครับคนอื่นอาจจะชอบนะถ้าเขาคิดที่จะขายแต่ผมไม่ได้คิดที่จะขาย ผมคิดที่จะเก็บมันไว้ถ้าเกิดของมันราคาขึ้นน่ะผมก็ต้องจ่ายเยอะขึ้นในการซ่อมบำรุงแต่ก็ดีครับมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วแต่มุมมองคนคิดนะเนาะแต่สำหรับผมผมว่า ถ้ามันแพงขึ้นเวลาเราซื้อของมันก็ต้องแพงขึ้นอีกอะไรเงี้ย
ครับ
เหล่าอสูรกายก็อดซิลล่าที่มารวมตัวอยู่ในเสื้อของเลสแวร์ด้วยเนื้อผ้าคอตตอน 100% หนานุ่มใส่สบาย สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเลสแวร์
สวัสดีครับผม ชื่อเก้นะครับในวงการก็เรียกเก้อมตะครับผม จริงๆผมเป็นคนชอบ แต่งรถเนี่ยมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะฮะประมาณอายุ18 17 18ประมาณนี้ครับผมเล่นรถก็ตั้งแต่ประมาณช่วงอายุประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รถคันแรกที่ซื้อก็คือ BMW E30 ครับผมทุกวันนี้ก็ยังอยู่ครับ รถที่ผมจะซื้อเข้ามาเนี่ยผมจะมองภาพไว้ก่อนเลยว่ารถคันนี้ผมได้มาปุ๊บผมจะมาทำแบบเป็นแบบไหนตามสไตล์ของเราที่เราชอบเพราะฉะนั้นตอนที่ซื้อมารถมันก็จะเป็นรถเดิมๆเกือบทุกคันพอผมได้เอามาแต่งปุ๊บขั้นตอนแรกเลยผมต้องเปลี่ยนล้อแน่นอนแล้วก็ต้องจับให้มันโหลดเข้าทรงนิดหน่อยประมาณนี้ครับ เพราะถ้าให้ผมขับรถเดิมผมเดินดีกว่าครับครับผมคือ R34 เนี่ยเป็นรถในฝันผมตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยประมาณสัก20 ปีที่แล้วมันคือรถในความฝันของผม1คันนะครับตั้งแต่สมัยที่มันออกมาใหม่ๆเลยตั้งแต่ปี 1999 นะครับ R34 เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยด้วยกำลังทรัพย์หรือว่ากำลังอะไรของเราเนี่ยเราก็ยังเด็กอยู่นะครับมันก็ได้เป็นแค่ได้ความฝันเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยนะครับทำงานมาเรื่อยแล้วก็เพื่อ ซื้อความฝันมัน จนเพิ่งมาได้มันเมื่อไม่กี่ปีนี้ครับแต่ว่าตอนที่ผมได้เนี่ยราคาตอนนั้นก็ยังไม่แรงมากถึงตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเลยไม่ลังเลเลยสภาพจริงๆแล้วก็ไม่ช้ำครับสภาพดีแต่ว่าทีเนี้ย รถคันนี้เป็นรถแบบ แต่งมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมมองทรงออกว่าเฮ้ยชุดแต่งอย่างนี้มันไปได้เว้ยมันไปแบบ Fast and Furious ที่เราชอบได้เลยเพราะมันเป็นชุดแต่งเดียวกันเลยนะครับเป็นชุดแต่ง ซีเวสได้มาที่แรกเป็นชุดแต่ง ซีเวสเลยพอผมเห็นรถคันนี้ผมมองเห็นปุ๊บผมนึกภาพออกเลยผมจะต้องทำอะไรต่อและมันคือความฝันของผมที่ผมชอบ R34 อยู่แล้วแล้วก็ ผมชอบหนังเรื่อง The Fast and the Furious อยู่แล้วนะครับ คือผมได้ดูหนังในตอนภาค2เนี่ย มันก็ติดตาติดใจตั้งแต่ตอนที่ผมดูแล้วแบบ สักวันผมต้องมีให้ได้ รถรุ่นนี้และผมจะทำแบบนี้ ในเรื่องของการหาของเนี่ยก็ ผมก็จะซื้อจาก eBay บ้างเว็บของญี่ปุ่น Yahoo บ้างอะไรเงี้ยครับก็พอดีมีเพื่อนหรือมีน้องอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่
ครับ
นะครับก็ให้เขาช่วยดูนะครับในการหาของถ่ายรูปไปให้เขาดูบอกถ้ามีตัวนี้ หาให้หน่อยนะอะไรเงี้ยมันก็ได้มาทีละชิ้นทีละชิ้นจนประกอบจนครบอะครับ ทีแรกมาก็ชุดแก้มหน้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้ส่วนที่เราเพิ่มเติมไปบ้างเนี่ยก็มีพวกไฟปีกหลังไฟก็ส่งมาจากทางญี่ปุ่น
ช่วงเวลาบิวอัพอะไรพวกเนี้ยนานไหมพี่กว่าจะ
ประมาณปีกว่าทำอยู่ประมาณปีกว่าเกือบ2ปีครับห้องเครื่องก็มีปรับแต่งรูปทรงของเครื่องลักษณะเครื่องก็คือมีฝาท่อ ID นะครับแล้วก็มีพวกชุด kit ของอินเตอร์ชุด kit เทอร์โบก็ปรับแต่งใหม่หมดเลยเพราะว่าเดิมๆมามันจะเป็นเครื่อง RB Neo RB 25 Neo ดูจากแบบในหนังนะครับ
ครับ
ว่าของไอ้เจ้า Brian O'Connor เนี่ย ลักษณะของรถในหนัง Too Fast เนี่ยภายในก็เป็นสีเหลืองนะครับ ห้องเครื่องเขาจะเป็นสีเหลืองและเครื่องเขาจะเป็นตัว RB26 ตัวเครื่องสีแดงครับผมก็จะทำให้มันใกล้เคียงมากที่สุดเทอร์โบของผมใช้เป็นชุด kit ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากแต่งแรงมากผมอยากแต่งแบบขับสบายใช้งานได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้ก็อายุค่อนข้างเยอะ ลูกก้านข้อเดิมหมดเลยครับแล้วก็มีปรับแต่งจูนนิดหน่อยใส่กล่องไปตัวหนึ่ง F-Con กล่องทอง
ครับ
แล้วก็ให้ช่างจากญี่ปุ่น
ครับ
มาเป็นคนจูนให้ใจแอนซังมาเป็นคนจูนให้รถคันนี้ต้นกำเนิดมันน่ะมันมาจากญี่ปุ่นผมก็เลยคิดว่าคนที่มีความเข้าใจในเรื่องเครื่องของญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับน่าจะเป็นคนที่ประเทศเขาแล้วกว่าผมจะได้จูนกับเขาเนี่ยเขาให้ผมคือทุกอย่างเป๊ะมากอะต้องไปใส่ regulate ตรงนี้นะคุณต้องไปทำอย่างนี้มาก่อนนะไม่งั้นผมไม่จูนให้นะอะไรเงี้ย คือเขาละเอียดอ่อนมากครับผมก็เลยชอบเขาพูดภาษาไทยพอได้ แล้วก็ผมให้เพื่อนเป็นคนคุย หน้าปัดจอเป็นของ Nismo ภายในก็เก็บเรียบร้อยมากกว่า จริงๆแล้วแล้วก็มีถัง NOS ใบหนึ่งไว้ฉีดโชว์แหละเบาะเปลี่ยนครับเป็น Recaro แต่จริงๆของในหนังเนี่ยมันจะเป็น Sparco
ครับ
นะครับสีฟ้าทีนี้เนี่ยในส่วนตัวผมเองผมเป็นคนชอบ Recaro ผมว่ามันนั่งสบายผมถ้ารถแต่งที่ผมใช้มาผมจะใช้แต่ Recaro อย่างเดียว SRT นะครับช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับแอร์ครับล้อก็เป็น Work Challenge นะครับขอบ 19 โช้คเป็น Aracosta สตาร์ทปรับเกลียว4ต้น จริงๆแล้วเนี่ย คนที่รักรถหรือคนที่รักการแต่งรถทุกคนนะครับมันจะยังไม่มี limit ของตัวเองสูงสุดหรอกพอเห็นแล้วเนี่ยคิดว่าสูงสุดแล้วแต่พอมันมีอะไรเนี่ยใหม่ๆเข้ามาหรืออะไรที่ถูกใจผมก็ว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกนิดหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของสมรรถนะหรือว่าเรื่องของความสวยงามมันก็ต้องมีอีกนิดหน่อย ในการแต่งรถเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจเนี่ย หรือว่าผู้ใหญ่บางคนที่เขาเห็น คนแต่งรถเนี่ย เขาเห็นว่า พวกนี้มัน เป็นพวกเกเร เป็นพวก เบิ้ลเครื่อง เป็นพวกที่ทำความรำคาญต่อบนท้องถนนใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณมองแค่ภายนอกไงคนเราเนี่ยมันชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบรถบางคนชอบต้นไม้ บางคนชอบพระผมเลยอยากให้คิดว่าการที่แต่ละคนเนี่ยชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันเนี่ยอย่าเอามาตัดสินในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่เหมือนเขา ดีกว่าครับ
สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ก็มีเพจนะครับ Fast Garage นะครับผมเพิ่งทำขึ้นมาใหม่แหละแบบทำเล่นๆอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็มีตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ หลายพันคนอยู่หรือไม่ก็ Facebook ของส่วนตัวผมก็ได้ครับเก้อมตะ